<coughs> สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มาพูด ถึงการอัปเดตอะไรนะครับผม ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเซิร์ฟเกาหลีนี่แหละ ซึ่งหลายคนน่าจะเข้าใจนะครับผมว่าผมไม่ชอบคนที่ มาชอบถามนู่นนี่เกี่ยวกับเซิร์ฟเกาหลีว่าสมัครยังไงขอลิงก์โหลดหน่อยแล้วไอ้คนขอลิงก์โหลดเนี่ยคือแบบหงุดหงิดมากอ่ะ เพราะผมบอกไปหลายทีแล้วเกี่ยวกับวิธี การสมัครนะ คือให้ผมว่าทำไม ครับผมถ้าคุณขอลิงก์โหลดเนี่ย ผมก็ให้ไปนานแล้วครับไม่กักหรอก แต่ผมจะมาพูด เรื่องอะไรนะครับผมก็คือผมไม่ได้มาพูดเรื่องการสมัครแต่ผมจะพูดถึงสิ่งที่ ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเล่นเซิร์ฟเกาหลีสำหรับคนที่อยากเล่นจริงๆ เพราะว่า มันอาจจะต้องเสียเงินครับ จริงๆพูดจริงแล้วต้องเสียเงิน แต่ไม่ใช่เสียเงินกับการสมัครนะ โอเคพูดก่อนเลย การที่ผม แบบว่าไม่อยากจะคุยด้วยกับคนที่ขอลิงก์โหลดเพราะว่า 1 คุณไม่มี ID คุณก็โหลดไม่ได้ครับต่อให้ผมส่งไปคุณก็กดโหลดไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาโวยทีหลังล่ะ ข้อ2ครับ ไม่มี PayPal คุณก็อดครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับ ID ของเรานี่แหละ PayPal คืออะไร PayPal เนี่ยก็คือการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต นะ พวกผู้ใหญ่น่าจะเข้าใจดีนะครับผม หรือบางคนก็อาจจะมี ATM บัตรเครดิตเป็นของตัวเองเงี้ยแบบพวกแบบสั่งซื้อเกม Steam Origin อะไรเงี้ยน่าจะรู้จักกันนะครับ แล้ว3อันนี้ฟังดูเหมือนจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ถ้าคอมคุณดีอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่สเปคคอมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แนะนำครับว่าไปอัปเกรดซะเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเขาได้อัปเกรดกราฟิกให้มีรายละเอียดมากขึ้นสวยขึ้น นั่นทำให้ค่า frame rate ของคุณอะตกลงมากว่าเดิมเอาไงผมยังตกเลย ขณะอัปเกรดคอมแล้วอะ นี่คือขั้นสเปคต่างๆของเซิร์ฟไทยนะครับผมทั้งขั้นต่ำและขั้นแนะนำ ขั้นแนะนำ ดูนะคือทำไมมันเหมือนกันวะ ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนขั้นแนะนำจริงๆหรือขั้นต่ำจริงๆซึ่งมันต่างกันที่ฮาร์ดดิสก์อย่างเดียว นะ แล้วมาดูของเซิร์ฟอีกเอาไปครับเซิร์ฟเกาหลีกันมั่ง นี่ครับผมอันนี้มีปุ่มตรวจสอบคอมด้วย กดเข้าไป ตรวจสอบสเปคคอม อันนี้คือสเปคคอมของเรานะครับผม ของผมนั่นแหละนะ DirectX 11 Windows 8 อันนี้ฟอนต์มันไม่อ่านนะครับ <coughs> ก็มาดูขั้นต่ำบ้างครับ ขั้นต่ำของการ์ดจอเนี่ย NVIDIA GeForce 7300 หรือ ATI Radeon X 1600 Pro หรือ Intel HD 3000 นะครับผม แต่ดูของเซิร์ฟไทยก็ GeForce 7600 GT หรือเทียบเท่า นะครับ และขั้นแนะนำก็ยัง GeForce 7600 อยู่ดี สรุปอันไหนขั้นต่ำขั้นแนะนำวะ ก็ไม่เข้าใจว่ามัน copy paste หรือเปล่าเนี่ย พูด ขอแขวะเซิร์ฟไทยแป๊บนึงนะ ก็เนี่ยครับเหตุผล แนะนำคือควรจะเด่นที่เรื่องของการ์ดจอกับแรมมากกว่า เพราะแรมเนี่ยขั้นต่ำ2กิก แล้วก็ขั้นแนะนำ4กิก ผม8กิก ว่าไงนะ frame rate วิ่งอยู่ที่100กว่า ไม่ถึง200 ไม่เคยเต็ม max เลยตั้งแต่เล่น เซิร์ฟนี้เนี่ย จริงๆ โอเค PayPal มีหน้าที่สำคัญยังไงกับเซิร์ฟเกาหลีก็คือ การสมัครเนี่ย ซึ่งถ้าคุณรู้เกี่ยวกับการสมัครของเซิร์ฟเกาหลีจริงๆ ซึ่งไม่ใช่แค่เกม AVA ครับ ทุกเกมเลยของเซิร์ฟเกาหลี มันจะ แบบว่ายังไงอ่ะ จะเรียกว่า anti ก็ได้นะ คืออารมณ์แบบ คุณมีเซิร์ฟของคุณ แล้วมาเล่นเซิร์ฟของผมทำไม อย่างเงี้ย นั่นก็คือ คุณต้องกรอกข้อมูลของจริง และ 2 คุณต้องเอาข้อมูลที่คุณกรอกไปเนี่ย ยืนยันว่าข้อมูลนี้เป็นของจริง ไม่งั้นก็ไม่ได้ครับ นะ ก็เพราะว่ากฎหมายของเกาหลีเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดกับชาวต่างชาติมากพอสมควร เรียกว่าไม่ค่อยชอบให้เขามาเล่นเราเท่าไหร่ และเหตุผลที่ผมไม่อยากจะพูด อุ๊ย โดน ขออภัยครับ ก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ากลัวเกรียนเนี่ยจะเข้าไปป่วนเซิร์ฟเกาหลี และที่ผมเล่นเนี่ยผมก็จะซวยไปด้วย และผลที่ได้ก็คืออะไรครับบล็อก IP เช่นเดียวกับเซิร์ฟญี่ปุ่น เซิร์ฟญี่ปุ่น ก็เมื่อก่อนเนี่ยเปิดให้อิสระ มีจนกระทั่งมีคนไทยไปเปิดโปร ไทยไหมล่ะ ไทยนี่มันไทยจริงเว้ย โอเค นั่นคือเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับเซิร์ฟเกาหลีเลย นะ โอเค ก็สรุปอีกทีนะครับผม สิ่งที่ต้องเตรียมพร้อม คือ ลืมพูด PayPal เนี่ย คือไว้สำหรับการซื้อ ID เปล่า ID เปล่าคืออะไร ID เปล่าก็คือ ID ที่มันไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่หมายถึงการซื้อ ID ต่อจากคนอื่นนะครับผม ซึ่ง แหล่งเนี่ยผมขอให้คุณไปหาเอาเองดีกว่า นะ เพราะว่ามันมีอยู่ไม่กี่แหล่ง และแหล่งที่ดีๆอ่ะก็น้อย นะ และ เว็บที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นเว็บที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ไม่ใช่ซื้อต่อจากคนอื่น นะ โอเค ก็ มาดูวิธีการดาวน์โหลดดีกว่าสำหรับคนที่มีสิ่งที่ผมพูดถึงทุกอย่างแล้ว ก็กดเข้าไปในนี้ครับ แล้วเลือกครับว่าจะโหลดเซิร์ฟไหนเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์2หรือ PC Download ซึ่งได้ทั้ง2ได้ทั้ง3มันนะครับอย่างเช่นถ้าเซิร์ฟเวอร์1เกิดอาการล่มขึ้นมาแล้วก็โหลดเซิร์ฟเวอร์2แทนก็ได้และการดาวน์โหลดก็เหมือน Downloader ครับ กดปิดมันก็สามารถกลับมาโหลดต่อได้นะครับผม อันนี้ก็อัป patch ล่าสุด Recovery ซ่อมไฟล์ต่างๆนะครับ โอเค ก็คงจะไม่มีอะไรละ อย่ามาถามผมอีกแล้วกันเพราะนี่ผมอธิบายทุกอย่างแล้ว นะถ้าที่ พอจะอธิบายได้แต่ถ้ามาถามอีกอย่าเอาผมใจร้ายแล้วกัน สวัสดีครับ